มาครับผม วันนี้เราก็คาใจกับหนูยักษ์ครับผม เราก็มาซ้ำอีกทีมนะครับ เต็มทีมเลยครับผม มากับพานหวีดแล้วไม่พลาดไงครับ
เอาเก่งอยู่นะ
ตามมาด้วยเลยครับผมทีนี้เชิญชุดใหญ่ครับ ล้อม
อีบ้านซับ
ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันหมายเดิมๆ แต่เพิ่มเติมคือตัวจะใหญ่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับผม ไป นี่ครับผม วันนี้เก้าสิบหลังครับผม เช็คสภาพฉีดน้ำมันเรียบร้อยครับผม เหยียบ ปูหอยเหมือนเดิม สมาร์ทเหมือนเดิมหรือเปล่าครับอุปกรณ์ครบๆอย่างเงี้ยครับ ทีมเต็มครับผมวันนี้ ไปครับผมลุยกัน ทีมงานเต็มครับผมคนละหน้าที่อยู่นี้ รอบโลกครับวันนี้ ชุดใหญ่เก้าสิบหลัง เดี๋ยวไปดูหมายกันสวยเปล่า นี่ครับผมดูหมายวันนี้ครับผม น่ารู้เลยครับ รูเดียวสี่หลังครับผม นี่ดูการดักหนู โอ้ยไม่ให้ออกไปไหนเลยครับ หมายวันนี้ขี้ใหม่ๆ ไปลุ้นกัน น่าจะหมานอยู่ครับผม นี่ครับจังหวะใส่หนูทางให้สวย แล้วก็มีน้ำหวาน ให้รู้ว่าลูกพี่เขาจะ เหนื่อยอยากกินน้ำหวานหรือเปล่าวันนี้ ลังเต่งๆครับผม
เดี๋ยวไปทำถ่ายคลิป
ถ้าได้น้ำหวานชุดนี้มาน่าจะเดินได้อีกไกลครับ
คนก็ถ่ายตัดไอ้กูให้
ผมการดักหนูต้องลงไปดักในรูมันเลยครับ ต้องเข้ามาในรู <laughs> เอาให้อยู่ครับผม สุดยอด
นี่รูอะไรเนี่ยปลาไหลปะเนี่ยจ้ะ
ไปครับผม เราก็ดักหลังสุดท้ายฮะ
ไปดักแถวนั้นนะ ไปหาหอยไปดักกลางคืน
ดักเลยแหละ หมดแล้วแปดสิบเก้าหลัง
อยู่บนรถอ่ะ
ฮะ
อยู่บนรถเหลือสิบหลัง
เดี๋ยวเนี่ยโหจบเลยป่าหนามไม่ได้ดักเลยครับผม
เนี่ยไปเอามาใส่ป่าหนามเนี่ย
อืม
สิบหลัง
โอ้โหดูรอยตีนหนูครับผมมันจะไหวหรือกลับอ่ะ ดู ต้องเจอพานโต้งเดียวครับอย่างเงี้ย ไปน่าจะหมายครับผมวันนี้นี่ครับรอยนี้เดินคู่กับหนูเลยครับผม กลับเราจะไหวไหมเนี่ยตัวเดียวกลับบ้านเลยครับตัวเนี้ย อืมนายกมาตรวจสอบ นาครับผม ไปไปลุ้นกันได้ตัวนี้ตัวเดียวกลับบ้านเลยครับ แล้วแล้วเราก็ดัก หลังสุดท้ายเสร็จแล้วครับผมร้อยกว่าหลัง ไปเดี๋ยวไปพักผ่อนกันแล้วก็ไปลุ้นกันครับผม นี่ ทำกับข้าวรอรุ่นหนูครับผม มีเมนูอะไรเมื่อกี้ก็ให้ลงน้ำไปงมหอยมาอีกแล้วครับผม กับข้าวแน่นเหลือเกิน เดี๋ยวไปดูผลงานรวมครับว่ากับข้าวจะมีอะไร จะมีพลังงานไปลุ้นหนูกันไหมครับผม นี่ก็ย่างนกอีกแล้ว บรรยากาศสวยๆเล่นน้ำก็มีให้เล่น ประหยัดค่าไฟบ้านครับผม
ทำไมวะ
มาครับผม ข้าวเสร็จแล้วครับผมกับข้าวเสร็จแล้ว ต้มหมูสามชั้นครับผม หาหนูกินหมูสามชั้นเนี่ยครับผม มา เอาข้าวปลากินด้วยกันครับผม เติมพลังกันก่อนลุ้นหนูครับผมร้อยหลัง ไปครับผม เราไปลุ้นหนูรอบสามทุ่มกันครับ ว่าผลงานจะพอได้บ้างหรือเปล่า ว่าจะชื่นใจเหมือนสองรอบที่แล้วหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกัน ไปครับผมไปดูกัน
นอนหัวกันนะ
ห้าหลังแรกจะเป็นไงครับ มีแต้มบ้างหรือเปล่า ไม่กล้าเดินใกล้ขอบเลยครับผม ดักกลับอยู่ปลายตีนเนี่ย
รู้แต่ที่วางเลยนะ
เรารู้ตรงไหน
เดี๋ยวไปลุ้นหลังติดกันครับผมจะมีหลังเกมหรือเปล่า มาครับผม หลังพานโบ๊ทเอาแล้วเชือกตึงครับหนูท้องขาวนี่ของเขาจริงๆ
โปกไง
นี่งานของเขา
โปกไงพี่
โป๊ก หนูท้องขาวผมแต้มแรกมาแล้วครับผม ก็ยังชั่วหน่อย
ไม่ได้ถุงมือด้วย
แข็งเลย
หน้าเละเลย
โอ้ หนูท้องขาวไซส์สวยอยู่ครับผม ไป มาลุ้นกันต่อ มาแล้วครับผม เริ่มเห็นไซส์ยักษ์แล้วครับ เดินไปลุ้นฝั่งน้องโบ๊ทครับฝั่งนี้ติด นะหุ้ยยังดิ้นอยู่เลยครับผม เชือกตึงอีกแล้ว
โอ้ติดของเลย
อือหือหือสู้ครับผมสู้มือครับ สู้มือครับผมหู ดูไซส์หนูดิครับจะให้ไปดักที่อื่นได้ยังไง โอ้โห ไป
กูพูดตัวเอง
ขออนุญาตตัดคลิปก่อนครับโหดร้ายเกิน
ทำแม่พัน
ไปลุ้นกันต่อครับผมเริ่มมาแล้ว นี่ครับผมแต้มที่สาม พี่บึกมาเลยอะ ไปลุ้นกันต่อ เอ็มครับผมแต้มที่สี่มาอีกแล้ว ไม่ดูหนูก็กล้ากังๆวะ
ไม่รู้มันหลบอยู่ข้างใน
กลับหายไง นี่ใช้โลครับผม
แม่
นี่พานบอกแม่เลียครับผม แต้มที่สี่ สีงาม ไปลุ้นกันต่อ ต่อเนื่องเลยครับผม ใส่เดียวกันเลย
บอกกูอยู่ตรงนี้ด้วยเดินเหยียบกัน
กลับร้อยกลับร้อย
บอกกูอยู่นี่เด้อ
โอ้กลับร้อยครับผม
กลัวเดินเหยียบกัน
ว่าทางลื่นอย่างนี้
เดินเป็นคอกกันเลย
เหยื่อเลย
คอกเดียวกันเลย
จะออกมากินนะ
เหยื่อปูไม่พอครับ แจมด้วยเหยื่อหอย
โอ้ยจ่าไปเลย
แต้มที่ห้ามาแล้วไปลุ้นกันต่อ นะครับสายใหญ่
ไม่ใส่มาเนี่ย
ผ่านโบ๊ทไงริมน้ำอ่ะ ไหน
นอนข้างใน
โอ้โห นอนตัวเหลืองเลยครับผม
จุกตึงเป๊ะเลย
<laughs> มัดดีว่ะอย่างเงี้ยเนี่ย ให้ตึงเหมือนปลาไหลอ่ะ โอ้ยไซส์ใหญ่มาอีกแล้ว
อืม
ผอมจังวะ
ตาบอดยัง
หนูผอมจัง
บอกหนูกูตาบอดแล้ว
หนูผอมจังเลยครับ
นี่ไงมีดในย่างกูอะ
เลียกันเปียกเลยวะ
ได้ตาบอดยัง
อืม
โอ้มันมีตัวต่อนี่ว่ะ
นี่ไปลุ้นกันต่อแต้มที่หกมาแล้ว มือกล้องนิ้วเสียไปแล้วครับผม ต่อเนื่องเมื่อกี้ห้าหกอันนี้หกสิบครับผมนอนตึงอีกแล้ว โอ้โห ตีลังกาเลยครับ
ปลุกนี่หว่า
นอนแขวนตัวใหญ่อย่างวะหนูท้องขาวบ้านเขาก็
ที่นี่มันแข็ง
อืม หนูท้องขาวบ้านเขาอย่างกับหนูแผงเลยครับผม
ว่ามึงง่วงนอนแล้วป่ะเนี่ย จบจบท้องคือหิวข้าว
ไป แต้มที่เจ็ดมาแล้วครับผม
ไม่หันไม่หัน
ไปตามล่าหาแต้มที่แปดกัน มาครับผมหกหก แต้มที่แปดมาอีกแล้ว
ดิ้นอยู่เลย ที่สุด สองพัน
เก็บแม่นไปหมดแล้วเนาะ
อืมไม่รู้มันดักหนูต้องข่าว
เชือกตึงดีจังเลยครับ
อันนี้หนูมันว่าแล้วมัน
เชือกตึงเชือกตึงไปลุ้นกันต่อครับผม
ไว้หนีบนี่ไง
เจ็ดครับผมหกเจ็ดต่อเนื่องเมื่อกี้หกหกครับผม เก็บให้หมด
งานงานอะไรนะ
<laughs>
ที่เขาบอกอะงานโพง
งานโฟงเนี่ย ไซส์ที่แล้วงานโฟงได้แต่ตัวใหญ่ครับ รอบนี้ได้หนูท้องขาวครับผม
หยิบดูขาครับเลย งานโพง
แต้มที่เก้าครับผม ไปลุ้นกันต่อ ตามล่าหาแต้มที่สิบกันครับผม งั้นแล้วเราก็ค้นพบจนได้ แต้มที่สิบ
หนังแอ่
เหลือแต่ไซลูกครับผม แม่ไปหมดแล้ว
ยังอยู่
ยังเลียอยู่ไง ยังเลียอยู่ครับผม ไปไป ลุ้นกันต่อ แต้มที่สิบเอ็ดมาแล้วครับผม ต่อเนื่อง ไซส์งามเหมือนเดิม ต้องมาดูรอบที่แล้วยังไม่ติดเลยป่ะ เสียงวิ่งอยู่เรียบร้อยเลย
โอ้ปลาหมึก
เสียงวิ่งจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่
เหยื่อปลาหมึก
เกมเลย ตอนมาดูเสียงวิ่งอยู่ครับผม แต้มที่สิบเอ็ดมาแล้วครับผม นี่ครับผม ผลงานรวมรอบแรกครับผม ใส่แม่สองแต้ม ที่เหลือใส่ลูกหมดเลยครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองแต้มครับผม รอบแรกถือว่าโอเคอยู่ครับ ไปลุ้นกันต่อ รอบเช้าครับผม
ใส่มะเขือด้วย
มาครับ เมนูยามดึกครับผม จับเขียดมาคั่วแล้วครับ นี่ครับเมนูยามดึกครับ หิวกันอีกแล้ว เมนูอะไรบิด
เขียดใส่มะเขือขึ้น
แกงเขียดใส่มะเขือคืนครับ แล้วก็ไปเก็บจิ้งหรีดมาทอดด้วยครับผม
ผัก
แล้วก็หนูย่างครับ ยามเที่ยงคืน อื้อหือ
เที่ยงคืนแล้ว
หน้าผอมอยู่เชฟแต่ละคนนะ พานแต่ละคนหุ่นหน้าผอมครับเมนูไม่พักเลย ไปเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาน่ากินกันหรือเปล่า มาครับผม สับเสร็จแล้วก็ได้เมนูผัดแล้วครับ ผัดเขียดปนจิ้งหรีดครับผม นี่ ผัดเขียดปนจิ้งหรีดครับผม กินง่ายๆ สไตล์บ้านๆครับ จบ หืมเป็นรูปเป็นร่าง น่ากินขึ้นมาทีนี้ เฮ้ยหอมเลย เอาเรื่อง โอ้ปนหนูด้วยนี่หวะโอ้ยไม่ใช่ครับหนูหนูย่างอยู่นู่นครับผม
ใส่น้ำดิจ้ะ
ใส่อะไรนะ
เอ้า มันจริงแค่
ใส่ดิ มึงกินผักแห้งก็เต่าดิ
ใส่มันเลย เออเออ
เอาไป ไปไหน
อ๋อ
ซดน้ำเลยไปเลย
ไม่มีควร
ไปครับเชฟเริ่มมีปากมีเสียงแล้วครับผม
ไปไปไปไหนก็ไป
ตามด้วยมะเขือเหนียวมะเขือเหนียวเก็บจากป่าครับผม โคเลโคเลแล้วก็โคเลโคเลเข้ากันแล้วก็รอใส่กะเพราครับผม นี่เหลือเมนูหอยด้วยนะครับผมที่ยังไม่ทำเนี่ยลงไปงมมาแป๊บเดียวพอกินเลยหอยตัวเบลอหอยอะไรก็ไม่รู้ครับหอยลายหอยกาบ มาครับผม ใส่ ผักโรยหน้ากันครับโอ้ยเป็นรูปเป็นร่างเลยทีนี้
ผัก ผักเกิดอันนี้ไม่คือ กะเพราไม่คือ
สีสันสดใสแล้วครับทีนี้ ใกล้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
กำลัง มากะเพราสุกกินได้เลย
มาครับขึ้นถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับผมหืม โอ้ยบายเชฟวีดครับผมไปกินข้าวดึกกันครับ ไปครับผม ไปลุ้นกลับตอนเช้ากัน หน้าดำคำเครียดทุกคนเลย
ยาวหน้าหาโลด
ดูรอบเช้าจะได้แก้ตัวจากรอบดึกเมื่อคืนนะครับผมได้แต้มใหญ่สองแต้มเองครับผม ลุย ดูครับสภาพหน้าตาพานแต่ละคน มาครับเรามาลุ้นหลังแรกกัน มันจะหมานหรือเปล่า มีแต้มไม่เห็นครับผม งานล้อมครับผม พลาดครับชุดนี้
แน่เลยเหยื่อแตกแน่เลย ทำมืองานกลับเลยบด เอี้ยรูมันก็ยังลื่นอยู่เนี่ย
ทำเงี้ยเหนื่อยโบ๊ท
ไม่ติดเลย
เนี่ย
ที่ใต้มันหลุด
ไปลุ้นกันต่อครับผม
Let's go.
มาแล้วครับผมหลังที่แปด พี่โบ๊ทบอกเกมไวครับ มา นี่ใส่งามๆมดขึ้นเลยครับผม เชือกตึงเป๊ะต้องดักอย่างนี้นะเชือกตึงอ่ะ หนูไซส์ของพี่โบ๊ทจริงๆครับ งานพี่โบ๊ทครับผม
หลังนู้นก็ไม่เก็บไอ้เหี้ยเดินข้ามอีก
พี่โบ๊ทเก็บคันหลังติด
อ๋อ
อืมของใครของมันดิ
หนูท้องขาวบ้านเขาก็ตัวใหญ่ดีวะ
ไม่พร้อม
ใหญ่กว่าไฟตั้งงานอยู่เนาะ
ไม่พร้อม
ตาลูบ
โอ้ยจะ
ตาลูบเลยครับพาน ไปลุ้นกันต่อ นี่ครับผม
ปลาไหลดิ
หญ้ากำลังหญ้ายังกระเพื่อมอยู่เลยครับผม
ปลาไหลอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าไซส์ยังไงครับ
หืม ปลาไหลเอ้า
อะไรเหอะ
ปลาไหล
<laughs> มาลุ้นกันครับผมว่าอะไรแต้มที่สอง หาเจอเองนะ
เจอแล้วแต่ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย
นั่นนะ
อือฮึ
เสียงลั่นเลย
ฟังเสียงร้องเลย
ร้องลั่นเลยครับผมหืม หญ้ากระเพื่อมเลยครับผม
เห็นหึ่งแล้ว
<laughs> หนูผีอะ เนี่ยครับนึกว่าอะไรไซส์งามๆหลังเสียไปครับผมลุ้นกันต่อ
นี่ก็งานโศกเหมือนกันเลย
เอาโอ้ยเกมต่อเนื่องครับผม ลุ้นกันแต้มที่สองกับแต้มที่สาม
อู้เหยื่อหอยอะ
นี่ครับโปกครับผม
เหยื่อหอย
นี่ ต่อเนื่องเลยครับ นี่ขาวโบ๊ะ ไซส์ใหญ่ดีครับผม แต้มที่สามมาแล้ว
ปูก็เอาออกให้หน่อยดิ
ไปลุ้นกันต่อหนทางยาวไกลครับ
เฮียเฮียกับ
หลังนี้ตึงครับผมไม่รู้ติดอะไรหลังว่ามีเซอร์ไพรส์อุ้ย นอน นอนหงายเลยครับ
ติดกบไปแล้ว
ตัวอะไรมาลุ้นกัน ผมว่าแล้วร้องดังยังเลย
ส่งตั้งนานไม่เจอ
โอ้ อืม
ติดกับ
โหติดเต็มด้วยเฮ้ยกบแม่พันธุ์ครับผม เข้ากลับแล้ว
ล็อกคอล็อก
หอย
หมานดีครับผมได้กบมาอีกหนึ่งแต้ม ไปลุ้นต่อ เสียงว่ากลับหายครับผม หนูไซส์ใหญ่ไปไหนคนครับผมหรือหนูไซส์นี้ โอ้โหของแท้ครับ ใหญ่ด้วย เพิ่งติด นี่ ของแท้ ไป
มีแต่มดส้มติด
ลุ้นกันต่อบรรยากาศงามๆจะเห็นหน้าหนูใหญ่ไหมครับผมโอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นสวยจัง
งานมาตรฐานเนี่ย ถ่ายทงเขาดู แกไม่ถ่ายธงเลย
นี่ครับ ธงครับผม งานล้อม แล้วได้จบๆสักทีหมายนี้ครับผมเลิกคาใจแล้ว ได้หากินที่อื่นกัน มาครับผมเสียงว่ารุ่นใหญ่ครับ หลอกให้กูมาโดนพึ่งหลวงวะเนี่ย
หลวงอยู่ตรงโน้น
เจอหน้าแล้วครับรุ่นใหญ่ใสเอ่ย
อันนี้ปุ๋ยใหม่ปะเนี่ยพี่
มันทำลูกอยู่
อืม โอ้ นอนตึงครับผม
หลอกไปดูหนูดิ
มาแล้วครับ
นอนชโยเลยอะ
เห็นหน้าใสงามๆแล้วครับผม ว่าแล้วรอยใหญ่อยู่ตัวไปไหนอยู่นี่เอง
อยู่ข้างในป่า
อืม
ชิม
อ๋อหมดเลย
อ๋อ
ใส่งามมาแล้วหนึ่งแต้มครับผม ไปลุ้นกันต่อ
ทางปกไป
โอ้โหทาง
ทางโปก
ทางเนี่ยก็ ยอดเลย
นะอะไรก็เกม
เกมมาอีกหนึ่งแต้ม
นี่คือเกมเตะ
ไหน เกมต่อเนื่องครับผม โอ้โหตีลังกา ขนาดมือเจ็บนะ หนูติดหน่อยเจ็บเลย
เอาออกมาให้
โอ้ยเกมยาวต่อเนื่องเลยครับผม เวยนี้ของแท้ พุกพุก พุกพุกครับผม อืมของแท้ครับผม นู่นก็พุกครับ โอ้ยอันนี้ติดสองทีเลยนี่หว่าว่าแล้วทางใหญ่จัง
ลงมากินข้าวดิ แอนเลย
แม่ไปอยู่ไหนอะ
แม่ก็อยู่หลังนู้นไง
สองหลังลวดครับผมมีอีกไหม โอ้น่ารู้
ทำเหมือนหุ่นยนต์เลยเฮียมันเป็นหุ่นยนต์
มาอีกแล้วครับผม อันนี้ของแท้ฝั่งนู้นหนูท้องขาวครับ
นี่ไง
นี่ ของแท้ เก็บงานโปกครับผมไม่ว่าจะโพงเล็กโพงใหญ่เขาตามเข้ามาหมด น้ำหนักขึ้นดีเหมือนกันแหละโปกอะ ตัวใหญ่ดีจัง ไปลุ้นต่อ ขาวเด้อ น่าติดดีแท้
เอาเข็มเต้
อ้าวเอาจนได้ครับผมหนูนา
ใหญ่ปะ เกือบ กลางๆนี่
โอ้โหใหญ่อยู่เอาจนได้ครับเข้านาแล้ว อืม
แอน
พานนิ้วเป็นไรอ่ะ
เปล่าไม่มีไร ไม่มีไรครับ
เลือดหนูติดมือนิดหน่อยครับผม โดนหนูกัดครับผม เฮ้ย รูลึกเอาแล้วครับผมโอ้โหต่อเนื่องครับชุดนี้
ความเหนือ
คงยักษ์
โอ้โห โปกตีนกาเลยโพงยักษ์
โอ้ย
นี่ครับการดักหนูต้องมุดลงไปเอางี้ นี่
น่าดักดีขนาดนี้นะงานตกเลย
ดูปลาไหลกันนะ
ใช่ดิ สามแต้มติด มือเสียขนาดนั้นยอดรู้ว่าไหลได้อีกหรือ
โอ้ยเหี้ยไหนก็ทุบตะปูขึ้นมาอีก
สามแต้มติดครับผม สี่แต้มไหม
ออกนี้
ไปลุ้นกันต่อ โอ้มาแล้วครับว่าแล้วเชือกหาย
เราอยู่มาป่าลาบ
หากลับไม่เจอครับผม
สี่เจ็ดสิบเอ็ด
ป่าลาบเลยครับผมว้า สายใหญ่มาแล้วแต้มที่สอง ขนพองเลย เชือกตึงเลยครับผม
เดินยัง ขาอ่อนอยู่
สายใหญ่มาแล้วไปลุ้นกันต่อ
ไม่หิวน้ำเลยเก็บแพร่มทั้งวันเลย
ไม่หิว สายใหญ่ต่อเนื่องไหมครับ
มันจีนเนี่ยเลย มันน่าไปเก็บมาดิ
งานพันกูเยอะเลยวะ
อยู่ครับผม ขาวเดอะ นาที่สวยครับผม แต่ไม่ได้หนู
สิบร้อยต้องดักทางนี้
อืม ดูครับ ดักหนูล่องน้ำ ผลงานเป็นไง
พูดลงมาเลย
หาดครับ ยังอยู่อีก ตานี่ตัวนึงเด้อ หืม เกมครับผม ไม่ ใช้แม่ใครเอาไปไหนหมดเนาะ
ก็มันเอาไปแล้วอ่ะ
ไปกันต่อ ผม หนักในนาเขาครับผม นาแตกเลย แม่มันปะ ลูกเยอะ แม่ไปไหนเนาะ
นายกินแล้ว
เหลือจะใช้ลูกครับผม
มีรอยเลียวะน่ะ
ใครจะมาเลียให้แล้ว
ไปลุ้นกันต่อไปครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกัน
เต็มตัวเลยอะ
ผลงานรวมครับผม อืมพอได้อยู่
ลงมาตรงนี้ดีกว่า
นับแต้มดิบอส
สองสี่หก
ไอ้วิ่งปลาไปเนี่ย
แปดสิบสิบสองสิบสี่ ห้า หก สิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากบ
ยี่สิบเก้าตัวครับผมรวมทั้งกบด้วยหนูยี่สิบแปดตัวครับ นึกว่าจะพลาด พอได้ย่างอยู่ครับผม ผลงานวันนี้ กับบรรยากาศที่สวย กับทีมงานพาน
พอเลยอ่ะ
ไม่เคยพลาด
ฟันไปแล้ว
ดูอุปกรณ์ครับนอนป่า
ทุกวันยิ่งเยอะแล้ว
สำหรับคลิปวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม <laughs> ดักหนูที่โล่งๆครับตามสไตล์พานป๊อต ไปเดินทางกลับบ้านได้
อันเต้ ไอ้บอส
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปด้วยครับผม
โบสมาเลย